สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งนะครับใบงานนี้นะครับจะเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกและการลบนะครับ ซึ่งโจทย์ในวันนี้นะครับจะมีความซับซ้อนยิ่งกว่าใบงานชุดก่อนนะครับ โดยใบงานนี้นะครับจะมีตัวอย่างทั้งหมด 4 ข้อนะครับ แล้วก็แบบฝึกหัดนะครับอีก 8 ข้อด้วยกันนะครับ นะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ สัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้ 13,020 ก้อน สัปดาห์ที่ 2 ขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรก 4,700 ก้อน สัปดาห์ที่ 2 โรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อน สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรเอ่ย สิ่งที่โจทย์ถามนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับ สัปดาห์ที่ 2 โรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อนนะครับครูจะตรงนี้มาเขียนลงไปนะครับ ว่า สัปดาห์ ที่ 2 โรงงาน ขายสบู่ ได้กี่ก้อน นะครับแล้วสิ่งที่โจทย์บอกมาเขาบอกมากี่อย่างเอ่ย เขาบอกมาอยู่ 2 อย่างนะครับ คือสัปดาห์แรกเนี่ยโรงงานขายสบู่ได้ 13,000 กับ 20 ก้อนนะครับแล้วก็มาเขียนลงไป สัปดาห์ แรก โรงงาน ขาย สบู่ ได้ 13,020 ก้อนนะครับ ต่อมานะครับ เขาบอกมาอีกว่าสัปดาห์ที่2เนี่ยขายสบู่ได้ มากกว่าสัปดาห์แรกนะครับ 47,000 ก้อนนะครับ ก็มาเขียนลงไปอีกครับ สัปดาห์ ที่2ขาย สบู่ ได้ มากกว่า สัปดาห์ แรก 4,700 ก้อนนะครับ พอเขียนเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนสงสัยว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีบวกหรือวิธีลบกันนะครับ ข้อนี้มันอาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นครูก็เลยมีตัวช่วยนะครับ ก็คือไอ้เจ้าแท่งกราฟตรงนี้นะครับ โรงงานตอบก่อนโรงงานนะครับ ขาย สบู่ กี่สัปดาห์เอ่ย2 สัปดาห์นะครับ ตามโจทย์ก็คือสัปดาห์แรกกับสัปดาห์ที่2แล้วเขาถามหาสบู่ สัปดาห์ไหนครับ สัปดาห์ที่2นะครับ เราก็จะนำข้อมูลตรงนี้มาเขียนนะครับ ตรงนี้เอาด้านบนเป็นสัปดาห์แรกแล้วกัน ที่โรงงานขายสบู่นะครับ ต่อมาด้านล่างก็จะเป็นสัปดาห์ที่2นะครับ ก่อนอื่นตอบครูก่อนว่าสัปดาห์แรกกับสัปดาห์ที่2สัปดาห์ไหนขายสบู่ได้มากกว่ากันนะครับ สัปดาห์ไหนเอ่ย สัปดาห์ที่2นะครับ โจทย์เขาบอกมาเนี่ย ขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรกนะครับ ถ้าจะวาดปริมาณสบู่ให้เป็น เส้นนะครับ เส้นสัปดาห์แรกหรือเส้นสัปดาห์ที่2จะยาวกว่า เส้นสัปดาห์ที่2ก็จะยาวกว่านะครับ ดังนั้นสัปดาห์แรกครูก็จะวาดเส้นประมาณเท่านี้ ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับนักเรียนนะครับก็เอาสีระบายนะครับ ระบายให้สวยงามนะ ส่วนสัปดาห์ที่2นะครับครูก็จะขีดให้มันเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นไปตามโจทย์เขาบอกหรือยังว่าสัปดาห์ที่2เนี่ย สัปดาห์ที่2มันมากกว่าสัปดาห์แรกถูกไหมครับ ตามโจทย์เขาบอกมาแล้วนะ คราวนี้เขาบอกอะไรมาอีก เขาบอกมาว่าสัปดาห์ที่2ขายได้มากกว่าสัปดาห์แรก 4,700 ก้อนนะครับ มันคือตรงไหนนะครับ มันคือช่องว่างนะครับ ระหว่างสัปดาห์แรกกับสัปดาห์ที่2คือตรงนี้นะครับ มันต่างกันเท่าไหร่ 4,700 นะครับ ตรงนี้มันต่างกัน 4,700 นะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ เขาบอกสัปดาห์ไหนมาเอ่ย เขาบอกสัปดาห์แรกมา สัปดาห์แรกขายได้ 13,020 ก้อน เอ๊ะนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ สัปดาห์ที่เราต้องหาคือสัปดาห์ที่2นะครับ ทำยังไงนะ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันจะกลายเป็นเส้นสีน้ำเงินได้ เราได้ข้อมูลของสัปดาห์แรกคือ สีชมพู และสัปดาห์ที่และ ความแตกต่างกันเนี่ยเขา โจทย์บอกมาเนี่ยก็คือ สัปดาห์แรกเนี่ยสัปดาห์ที่2เนี่ยมันขายได้มากกว่าสัปดาห์แรก 4,700 ทำยังไงนะจะกลายเป็นเส้นสีน้ำเงินของสัปดาห์ที่2ได้ เอามาทำอะไรกันนะครับ ต้องเอามาทำอะไรกันสีชมพูกับสี เหลืองครับ กับสีส้มเนี่ยเอามาทำอะไรกันเอ่ยเอามา บวกกันนะครับดังนั้นนะครับ ถ้าเราเอาสีชมพูตรงนี้ เนี่ยเอาชมพูตรงนี้มาบวกกับสีส้มตรงนี้มันจะได้สีอะไรพอดี มันจะได้สีน้ำเงินนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับจะใช้วิธีการ บวกนะครับ ก็จะได้เป็น 13,020 บวกด้วย 4,700 นะครับเท่ากับ เท่าไหร่นะครับเท่ากับช่องว่างนะครับ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์ออกมาแล้วเราก็จะมาเขียนแสดงวิธีทำให้เขาดูนะครับ เราก็จะมาเขียนว่า สัปดาห์แรกนะครับ สัปดาห์ แรก โรงงาน ขาย สบู่ ได้ 13,020 ก้อนนะครับ 13,020 ก้อน คราวนี้ ต่อมาข้อมูลต่อมาที่เขาให้มาก็คือ สัปดาห์ ที่2ขาย ได้ มากกว่า สัปดาห์แรก 4,700 ก้อนนะครับ ข้อนี้เป็นวิธีการอะไรครับวิธีการบวกนะครับอย่าลืมขีดเส้นด้วยนะครับ คราวนี้นะครับบรรทัดที่3ก็เป็นบรรทัดที่เราจะตอบคำถามเขาแล้วนะครับ ข้อนี้เขาถามหาสัปดาห์ที่2ขาย โรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อนนะครับเราก็จะตอบว่า สัปดาห์ ที่2โรงงาน ขาย สบู่ ได้นะครับข้อนี้ใช้วิธีการอะไรครับ วิธีการบวกนะครับมาช่วยกันบวกเริ่มบวกจากหลักไหนก่อนหลักหน่วยหรืออยู่ด้านขวามือสุดนะครับก่อน ในการเขียนก็ต้องตั้งหลักให้มันตรงกันนะครับ โอเค ด้านหลังสุดนะครับหลักหน่วยนะครับ0บวก0เป็น เท่าไหร่ครับ0บวก0เป็น0นะครับ2บวก0เป็น2 0บวก7เป็น7นะครับ4บวก3เป็นเท่าไหร่เอ่ย ทำยังไงนะครับ เอา4ไว้ในใจ4นับไปอีก3 4 5 6 7นะครับ4บวก3ได้7นะครับ1มีตัวบวกไหมไม่มีก็ดึงลงมานะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ย ข้อนี้ตอบ 17,000 นะครับ720 ก้อนนะครับ เราก็จะรู้แล้วนะครับว่า สัปดาห์ ที่2โรงงาน ขาย สบู่ ได้นะครับ 17,720 ก้อนนะครับสมเหตุสมผลไหมเอ่ยเรามาดูครับ สัปดาห์แรกนะครับ ได้ 13,020 ก้อนสัปดาห์ที่2ได้ 17,720 ก้อน ในโจทย์เขาบอกมาครับว่าสัปดาห์ที่2ขายได้มากกว่าสัปดาห์แรก เป็นจริงไหมครับ เป็นจริงนะครับดังนั้นเนี่ยเห็นไหมได้ 13,020 กับ 17,000 แสดงว่าสัปดาห์ที่2ขายได้มากกว่าสัปดาห์แรกนะครับดังนั้นเป็นไปตามที่ โจทย์บอกมานะครับดังนั้นคำตอบของเรา ถูกต้องนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นข้อ1นะครับอันนี้จะให้นักเรียนทำเองนะครับ โจทย์ก็จะเป็นแนวเดียวกับตัวอย่างนะครับ อย่าลืมทำนะครับ มาดูตัวอย่างที่2นะครับ ร้านนาฬิกาส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือ 27,630 เรือน ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ 19,850 เรือน ร้านนาฬิกานี้ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคใต้กี่เรือน โจทย์เขาถามหาอะไรครับ โจทย์เขาถามหาว่าเนี่ย ร้านนาฬิกานี้ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคใต้กี่เรือนเราก็จะเอาประโยคนี้เขียนลงไปนะครับ ร้าน นาฬิกานี้ ส่ง นาฬิกา ไปขาย ที่ภาคใต้ กี่เรือนนะครับ นะครับ แล้วนะครับข้อนี้โจทย์เขาบอกอะไรมาบ้างโจทย์บอกมากี่อย่างครับ โจทย์บอกมา2อย่างนะครับก็คือ ร้านนาฬิการ้านเนี่ยส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคเหนือ 27,630 เรือนนะครับก็จะประโยคนี้มาเขียน ร้าน นาฬิกา ส่ง นาฬิกา ไปขาย ที่ภาคเหนือ 27,630 เรือนนะครับ ต่อมา สิ่งที่เขาบอกมาอีกก็คือ ส่งนาฬิกาไปขายที่ภาค เหนือมากกว่าภาคใต้ 19,850 เรือนนะครับเราก็จะเอามาเขียนลงไป ส่งนาฬิกา ไปขาย ที่ภาคใต้ เอ้ยขอโทษครับที่ภาคเหนือ มากกว่า ภาคใต้ 19,850 เรือนนะครับ ข้อนี้นะครับ มันบอกว่าเหนือ ส่งไปขายที่เหนือมากกว่าใต้นะครับ แสดงว่านะครับถ้าเรามาวาดเป็นเส้นอันแรก ครูให้เป็นภาคเหนือแล้วกัน ภาคเหนือ คือส่งนาฬิกาไปขายภาคเหนือนะครับ กับเส้นล่างนะครับก็คือภาคใต้ ที่ร้านค้านี้ส่งนาฬิกาไปขายนะครับ เส้น นะครับเส้นที่ส่งนาฬิกาไปขายภาคเหนือกับภาคใต้ เส้นไหนจะยาวกว่ากันเอ่ย เส้นภาคเหนือนะครับจะยาวกว่าครูเขียนให้มันเต็มเลยแล้วกันเหนือยาวกว่าเพราะโจทย์เขาบอกมาไงครับว่า ส่งไปขายภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ส่วนภาคใต้นะครับครูก็จะเขียนให้มันสั้นกว่านะครับ นี่กะเอาเลยนะครับ เขาบอก อะไรมาอีกเขาบอกว่าภาคเหนือเนี่ย ส่งไปขาย 27,630 เรือนนะครับ แล้วส่งไป ภาคเหนือมากกว่าภาคใต้เท่าไหร่เอ่ย มากกว่าภาคใต้นะครับส่งไปภาคเหนือมากกว่าภาคใต้คือ 19,850 เรือนมันคือตรงไหนครับ คือตรงไหนนะ มันคือ ความแตกต่างนะครับระหว่างภาคเหนือกับภาคใต้เนี่ย ก็คือ 19,850 เรือนนะครับมันคือตรงนี้นี่เองนะครับ เนี่ยมันคือตรงนี้2ตรงเนี้ยมันต่างกัน 19,850 นะครับ แล้วภาคใต้เรารู้หรือยัง เรายังไม่รู้นะครับมันเป็นสิ่งที่ โจทย์ให้เราหานะครับ ทำยังไงนะเราจะรู้เส้นสีน้ำเงินภาคใต้ เรารู้เส้นสีชมพูเนี่ยของภาคเหนือเนี่ยในการที่ส่งไปขายภาคเหนือเนี่ยเรารู้จำนวนที่แน่นอนแล้ว ทำยังไงนะจะกลายเป็นเส้นสีน้ำเงิน เราจะเอานะครับ เนี่ย สีส้มๆตรงเนี้ย มาลบออกนะครับจากสีชมพูนะครับ ถ้าเราลบออกนะครับมันก็จะกลายลบส่วนนี้ออกเนี่ย เห็นไหมครับว่าเส้นภาคเหนือกับเส้นภาคใต้ก็จะเท่ากันพอดีนะครับดังนั้นนะครับข้อนี้จะใช้วิธีการ ลบนะครับ ก็จะได้เป็น 27,630 ลบออกด้วย 19,850 เท่ากับ เท่าไหร่นะครับเท่ากับช่องว่างนะครับ เราเขียนใหม่ให้มันตรงๆนะครับ เนี่ยก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ออกมานะครับ คราวนี้นะครับก็แสดงวิธีทำก็นำนะครับข้อมูลมาเขียนลงนะครับ จะขอย่อโจทย์นิดนึงนะครับ ย่อเป็นทรง นาฬิกา ย่อแล้วอ่านให้มันเข้าใจนะครับ อ่านย่อแล้วต้องอ่านเข้าใจด้วยนะครับอย่างที่ครูย่อนะครับก็คือส่งนาฬิกาไปขาย ที่ภาคเหนือ 27,630 เรือนนะครับ ต่อมาเขาบอกว่า ส่งนะครับ ส่งนาฬิกา ไปขาย ที่ ภาคเหนือ มากกว่า ภาคใต้ ตั้งหลักให้มันตรงกันด้วยครับ 19,850 เรือนนะครับ ข้อนี้เป็นวิธีการ ลบนะครับ พอลบออกมาเราก็จะรู้ภาคใต้นะครับ บรรทัดต่อมานะครับเรามาตอบคำถามเขานะครับ ส่ง นาฬิกา ไปขาย ที่ภาคใต้ เท่าไหร่เอ่ย ออกมาลบกันนะครับ0ลบ0เป็น0นะครับ ต่อมา3ลบ5ได้ไหม3ลบ5ได้ไหมเอ่ยไม่ได้นะครับต้องไปยืมตัวข้างหน้า ไปยืมมา6เหลือ5 3กลายเป็น13นะครับทำยังไงคราวนี้ เอา5ไว้ในใจนะครับเอา5ไว้ในใจ แล้วนับไปถึง13นะครับ5 6 7 8 9 10 11 12 13เหลือ8นะครับ คราวนี้ครับ หลักต่อมา5ลบ8ได้ไหม5ลบ8ไม่ได้ทำยังไงครับไปยืม7เหลือ6 5ตรงนี้กลายเป็น15นะครับทำยังไงเอ่ย เอาตัวล่างเนี่ย8เนี่ยไว้ในใจแล้วนับไปถึง15นะครับ8 9 10 11 12 13 14 15เหลือ7นะครับต่อมา หลักต่อมาครับหลักพันแล้ว6ลบกับ9ได้ไหม6ลบกับ9ไม่ได้นะครับทำยังไง ไปยืม2 2ยืมมาเหลือ1 6ตรงนี้กลายเป็น16นะครับ คราวนี้ลบกันได้หรือเปล่า ลบกันได้แล้วนะครับ เอา9ไว้ในใจนะครับ9นับไปถึง16 9 10 11 12 13 14 15 16เหลือ7นะครับดังนั้นคำตอบออกมาก็คือส่งนาฬิกาไปขายที่ภาคใต้ 7,780 เรือนนะครับอย่าลืมใส่หน่วยนะครับเรือน ขีดเส้นด้วยนะครับ2เส้นนะครับตรงนี้นะครับ สรุปคำตอบนะครับส่งนาฬิกา ไปขาย ที่ภาคใต้ 7,780 เรือนนะครับ เป็นยังไงเอ่ย ตัวอย่างที่ 1 กับตัวอย่างที่ 2 นะครับ จะเห็นว่าโจทย์มันบอกว่ามากกว่ามากกว่านะครับ เหมือนกันเลย แต่ว่านะครับ มากกว่าข้อหนึ่งเป็นวิธีการบวก มากกว่าข้อหนึ่งเป็นวิธีการลบนะครับ ดังนั้นเราต้องดูความสมเหตุสมผลของคำตอบและก็เงื่อนไขที่โจทย์ให้มานะครับ อันนี้นะครับ โจทย์เขาบอกว่านะครับ ภาคเหนือมากกว่าภาคใต้ พอเราได้คำตอบออกมาแล้วภาคเหนือมันมากกว่าภาคใต้จริงไหม27,000 นะครับ 630 มากกว่า 7,780 ถูกไหมเอ่ย มันมากกว่านะครับ ดังนั้นคำตอบของเราน่าจะถูกต้องนะครับ ถ้าเราลบเลขถูกนะครับ โอเคนะครับ หน้าที่ของพวกเราก็คือไปทำข้อ 2 นะครับ